Pug สปอยวันนี้เราจะมาสปอยตัวอย่างของโลกอันสมบูรณ์ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรามาเริ่มสปอยกันเลยดีกว่า หลังจากที่โยหวีพ่ายแพ้ให้กับข่วงหรือซือหาวไปแล้ว คนต่อไปที่ต้องออกโรงก็คือหยุนซี หยุนซีเนี่ยทีแรกก็ทำท่าเหมือนจะออกไปจัดการกับซือหาว แต่สิ่งที่นางทำกลับทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกตกใจและงงว่าเกิดอะไรขึ้น นางกลับเลือกจะช่วยซือหาวแทน นางใช้อาวุธของนางในมือทำลายมิติเพื่อทำให้ซือหาวหนีไปได้ โดยบอกว่าข้าขอโทษด้วย ตอนอยู่เมืองสวรรค์ข้าไม่มีทางเลือกจริงๆ ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าได้ ข้าจะมอบศาสตราวุธนี้ให้กับเจ้า ศาสตราวุธนี้สามารถใช้ข้ามมิติได้ เจ้าใช้มันแล้วหนีออกจากที่นี่ไปซะ รีบไป ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาเมื่อไหร่ แต่ข้าคิดว่าคงอีกไม่นานแล้ว อาศัยโอกาสครั้งสุดท้ายนี้หนีไปซะ ข้าขอร้อง ใครกันที่กำลังมา เทพสวรรค์สองคนในเผ่าข้า พวกเขาไปเชิญผู้พิทักษ์ในเผ่าออกมา เพื่อทำการกำจัดเจ้า ถึงแม้ที่นี่จะมีคนช่วยเหลือเจ้าได้ แต่พวกเขาไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ตลอด เจ้าต้องรีบหนีไปตอนนี้ นี่คือโอกาสสุดท้าย รีบไป ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่มีโอกาสแล้วนะ ข้าเป็นใครกัน ข้าคือห่วง เผ่าพันธุ์เทพเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้อยู่แล้ว เจ้าไม่ต้องเสี่ยงอันตรายแบบนี้ หยุนซีนั้นพยายามจะเสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยซือหาว แต่ซือหาวกลับไม่ต้องการน้ำใจนี้ ทางหยุนซีเข้าใจว่าซือหาวยังไม่ให้อภัยนาง สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองสวรรค์ครั้งนั้น นางรู้สึกเจ็บปวดและทรมานมาก ข้าขอโทษ หยุนซีพูดออกมาพร้อมน้ำตา รีบหนีไป ไม่เช่นนั้นจะหมดหนทางแล้วนะ หยุนซีพยายามอ้อนวอนซือหาว หยุนซี เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้คิดร้ายกับเจ้า แล้วก็ไม่ได้โกรธเจ้าด้วย ข้าเข้าใจเจ้าดี ในจังหวะที่ทั้งสองคนเนี่ยเกิดการพูดคุยกัน คนหลายคนเองก็รู้สึกว่ามันผิดปกติ ถึงแม้การโจมตีแรกหยุนซีเนี่ยจะโจมตีใส่ขั้วมิติจนสะเทือน แต่หลังจากนั้นก็ไม่เกิดการต่อสู้ขึ้นอีก พวกเขาเลยพูดขึ้นว่า เผ่าพันธุ์เทพเจ้าเป็นฝ่ายผิดจริงๆด้วย หญิงคนนั้นกำลังช่วยเหลือข่วงอยู่ มันเท่ากับว่าเผ่าพันธุ์เทพเจ้านั้นเป็นเผ่าพันธุ์เนรคุณอย่างแท้จริง เรื่องราวทั้งหมดออกมาชัดเจนแล้วว่าเผ่าพันธุ์นี้เนรคุณต่อข่วงที่มีพระคุณ เจ้าทำไมไม่รีบไปอีก เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วนะ ไม่ต้อง ซือหาวพูดออกมาว่าเขาไม่จำเป็นต้องหนีไปที่ไหนทั้งสิ้น ในจังหวะนั้นก็ปรากฏเทพสิบสององค์ที่ทำการลอบโจมตีซือหาว โดยการปลดปล่อยอาวุธของพวกเขาออกมา แต่ซือหาวตอบโต้ด้วยการปลดปล่อยดินในหม้อออกมา และสายฟ้านี่นั้นทำให้เหล่าบรรดาเทพทั้งหลายเกิดความหวาดกลัว ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนคิดจะสังหารห่วง แต่เมื่อเจอการตอบโต้ที่โหดร้ายแบบนั้น เทพทั้งสี่ก็ถูกกำจัด หลังจากนั้นเทพคนที่ห้าก็ตะโกนว่าบัดซบไอเด็กน่ารังเกียจ พวกเขาพยายามจะฆ่าห่วงให้ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครมีจุดจบดีสักคน แม้แต่วีหลุนที่ว่าแน่ๆ ยังโดนห่วงเล่นซะอ่วม ในจังหวะที่ศึกกำลังเดือดมากๆ จังหวะนั้นกลับปรากฏเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น บังอาจ เทพสวรรค์มาแล้ว ปรมาจารย์มาแล้ว เหล่าบรรดาผู้คนของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าต่างร้องขึ้นมาด้วยความดีใจ คนต่ำต้อยรบหลู่ตระกูลข้า วันนี้ดูสิว่าเจ้าจะหนีรอดไปไหนได้ มือข้างหนึ่งกำลังโจมตีไปทางซือหาว จังหวะนั้นก็มีมืออีกข้างหนึ่งเข้ามาสกัดเอาไว้ แล้วพูดว่าต่ำต้อย เจ้ากล้าแตะต้องสิทธิ์ของข้างั้นหรือ ไปให้พ้น หลังจากทั้งคู่ปะทะกันแล้ว สุดท้ายเทพสวรรค์คนนั้นก็กระเด็นไปด้วยการโจมตีของชีเต้าหลินนั่นเอง เรื่องจริงหรือนี่ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน เมื่อคู่ข้าเห็นอะไรแวบๆ เทพสวรรค์สูงส่งที่มองเย้ยทุกชีวิตกลับถูกพัดปลิวหายไปในฝ่ามือเดียว ในจังหวะนั้น บนพื้นที่ซากปรักหักพังกลับปรากฏชายหนุ่มคนหนึ่งขึ้นมา ชายหนุ่มคนนี้ปรากฏตัวออกมาทำให้หลายคนรู้สึกอยากจะลงไปกราบเขาจริงๆ ด้วยพานุภาพที่เขาปล่อยออกมานั้น ชีเต้าหลินมั่วรัวถึงกับคำรามออกมาด้วยความโมโหเป็นอย่างมาก ท่านปรมาจารย์ เสียงดังอะไรกัน หากยังไม่มีมารยาทข้าจะสังหารเจ้าเดี๋ยวนี้ เจ้าสำนักชียายต้องทำแบบนี้ด้วย ข้าไม่มีความแค้นอะไรกับเจ้าสักหน่อย ไม่มีความแค้นและเจ้าวิ่งมาที่สำนักข้าทำไม พวกเจ้ายังมารังแกลูกศิษย์ข้าอีก เจ้ารนหาที่ตายหรือ อยากกลายเป็นเท่าธุลีก็ไม่บอกกันดีๆ จังหวะนั้นชีเต้าหลินก็โจมตีไปทีหนึ่ง ปรมาจารย์บาดเจ็บสาหัส ผู้แก่งกล้าเผ่าพันธุ์เทพสอนรีบพูดขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว จากบาดเจ็บไปแล้ว ทางด้านมั่วหลิงก็ยังพูดอีกว่า เขาเป็นเพียงนักพจน์ไร้สังกัด คนมากมายต่างก็รู้กันดี ทำไมถึงกลายเป็นศิษย์ของชีเต้าหลินไปได้กัน ข้าเพิ่งรับเขาเป็นศิษย์เมื่อไม่นานมานี้ ไม่ได้หรือยังไงกัน อีกอย่างนะ ทำไมข้าต้องชี้แจงให้พวกเจ้าทุกคนรู้ด้วย หากยังไม่เกรงใจข้าอีก อย่าหาว่าข้าไม่เตือนแล้วกัน ชีเต้าหลิน เจ้าอย่าลืมนะว่าเจ้าเคยฝึกวิชาที่ตระกูลของข้ามาก่อนนะ หุบปาก นั่นเรียกว่าลักจำต่างหาก อีกอย่างนะ เจ้าจะไสหัวไปหรือไม่ หรือให้ข้าเนี่ยส่งพวกเจ้ากลับไปแทน ต้องบอกว่าในเผ่าพันธุ์เทพสวรรค์เนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ความเป็นไปเป็นมาของทางด้านชีเต้าหลิน ในจังหวะที่หลายคนเนี่ยเงียบอยู่นั้น ก็มีคนผู้หนึ่งพูดขึ้นมาว่า ปรมาจารย์หกอัจฉริยะเสียหายกว่าครึ่งหนึ่ง เทพแท้จริงก็ล้มตายกันเป็นเบื่อ โยหวีถูกฟันสันหลัง เสียหินบัญชาสวรรค์ไปแล้ว ภายใต้เงื้อมือของเด็กชั่วคนนั้น อะไรนะ ชีเต้าหลินให้เขาส่งหินบัญชาสวรรค์ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดกับข้าแบบนี้สามหาวเกินไปแล้ว ข้าไม่สังหารเจ้าเจ้าคิดว่าข้าเป็นคนมีเมตตามากใช่ไหมสงสัยข้าคงต้องสังหารเจ้าแล้ว ในจังหวะที่เหล่าบรรดาคนของตระกูลเทพสวรรค์ไม่สามารถพูดอะไรต่อชีเต้าหลินได้แล้วก็ปรากฏมิติแหวกออกมาแล้วคนผู้หนึ่งก็เดินออกมา ใต้เท้าผู้พิทักษ์ในที่สุดท่านก็มาแล้วสหายชีเจ้าจะเปิดศึกกับเผ่าพันธุ์เทพเจ้าของเรางั้นหรือ พวกเจ้ากล้ารบหรือเปล่าล่ะ ถ้ากล้าข้าก็พร้อมสนองให้เสมอ ชีเต้าหลิน เจ้าเดือเหิมเกิมเกินไปแล้วนะทุกวันนี้ผู้น้อยชิงความเป็นใหญ่กันขนาดมีผู้ใหญ่บางคนลงมือแทรกแซงข้าก็ว่ามันเกินไปแล้ว แม้แต่เทพสวรรค์ยังกล้าลงมาหากไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วก็มาเท่าใดข้าจะฆ่ามันเท่านั้น เสี่ยวชีเจ้าปีกล้าขาแข็งขึ้นทุกวันพอพูดออกมาก็จะสังหารเทพสวรรค์พอขุบปากก็จะทำลายตระกูลจักรพรรดิให้พินาศ บุกมาถึงสำนักของข้าแล้วยังให้ข้าญาติดีกับพวกเจ้าทำไมหรือวันหลังข้าไปเตะๆที่เมืองสวรรค์และเปิดฉากสังหารสักรอบจะเป็นไงไป เจ้าสำนักชี เจ้าอย่าให้มันเกินไปนัก ผู้พิทักษ์มาเจรจากับเจ้าด้วยตนเองแต่เจ้ากลับทำท่าทีแบบนี้ คิดว่าเผ่าพันธุ์เทพเจ้าอ่อนแอมากใช่ไหม หากว่าข้าทำเกินเหตุแล้วก็ข้าคงเปิดฉากสังหารหมู่ไปแล้วกับพวกไร้ยางอายเช่นพวกเจ้าไม่ว่าจะเป็นผู้สูงศักดิ์ เทพแท้จริงหรือเทพสวรรค์ข้าจะสังหารให้เหี้ยนไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเสี่ยวชีข้าเพียงอยากได้คำตอบว่าเจ้าจะส่งตัวเจ้าหนุ่มคนนั้นมาให้หรือไม่ข้าไม่ส่งเขาเป็นหายนะที่ตระกูลข้าต้องกำจัดทิ้ง ชีเต้าหลินเจ้ามีเจตนาเป็นปฏิปักษ์หรือไม่ ก่อนหน้านี้เขากับเจ้าไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันมาก่อน ข้าขอพูดให้ชัดเจนก็แล้วกัน ห่วงเป็นผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของรานฝึกสูงสุดของข้า คำนี้หาใช่ความเท็จ แต่ข้าประกาศให้รู้กันทั่วกัน ฟังกันให้ชัดเจน เจ้า เฮ้ยคนเราแก่แล้วก็แก่เลยแต่กลับไม่ยอมแก่เสี่ยวชีเราสู้กันสักตั้งดีไหมไม่มีปัญหาแต่จะว่าไปปานเจ้าแห่งเลือดยังรบได้อีกหรือนี่ข้านึกว่าใกล้จะลงโลงแล้วซะอีก ไม่ต้องเป็นห่วงระยะนี้ข้าได้น้ำอมฤตมาบ้างทำให้ข้าอยู่ได้อีกหลายปีเพียงศึกครั้งเดียวข้าไม่มีปัญหาแน่ในจังหวะที่ผู้พิทักษ์กับชีเต้าหลินกำลังเปิดศึกกันนั้นทางด้านพวกมั่วรั่วเนี่ยก็พูดขึ้นว่า เขามันเป็นคนบ้าชื่อเสียงก็ฉาวโฉดทำได้ทุกอย่างเอาอย่างนี้นะข้าจะชิงหินบัญชาสวรรค์มาก่อนจังหวะนั้นเนี่ยมั่วรั่วก็เตรียมใช้บางอย่างเพื่อทำการรอบโจมตีซือหาวนั่นเอง แต่จังหวะนั้นฝ่ามือบางอย่างก็ตบลงมาที่เขาถึงขนาดที่เขาต้องพูดว่าอะไรกัน ข้าเป็นใครกันข้ารักจำร้อยวิชาอาจารย์วิชาพันปีศาจเช่นนี้ข้าก็เป็นยังกล้าสอนจระเข้ว่ายน้ำอีกกระจอกสิ้นดีจังหวะนั้นชีเต้าหลินก็จัดการมั่วรั่วไปแต่ผู้พิทักษ์ตะโกนออกมาบอกว่าให้หยุดก่อน ที่นี่มันถิ่นของข้ายังกล้าสำแดงวิชาปิดชีพรนหาที่ตายจริงๆ ใต้เท้าช่วยข้าด้วยทำตัวเองทั้งนั้น ข้าจะไม่ทำร้ายจิตเจ้าให้เจ้ารักษาตัวหลายสิบปีก็แล้วกันจนกว่าจะเจอกายเนื้อที่เหมาะสมเมื่อถึงเวลานั้นให้ศิษย์ข้าไปสังหารเจ้าอีกครั้งเป็นการขัดเกลาก็แล้วกันเสี่ยวชีเจ้าทำเกินไปแล้วข้าขอดูสักหน่อยว่าหลายปีมานี้เจ้าแข็งแกร่งมากขนาดไหนกันน่าสนใจจริงๆดูท่าน้ำอมฤตจะบังเกิดผลมากสินะทดลองได้พอดีว่าวิชาสวรรค์แปดเก้าของข้ามีพานุภาพขนาดไหนกันหลังจากทางด้านชีเต้าหลินนั้นสำแดงเคล็ดวิชาแปดเก้าเขาสามารถทำร้ายตาเฒ่าผู้พิทักษ์คนนี้ได้จนเกือบตายแต่ตาเฒ่าคนนี้นับว่าใจเด็ดมากใช้วิชาตายแทนโดยสังเวยเขาที่บนหัวนั้นเพื่อทำการรอดชีวิตมาได้ จังหวะนั้นเขาก็รีบหนีไปทันทีไม่สนใจอีกแล้วชีเต้าหลินก็เลยพูดขึ้นว่าดูสิว่าใครกล้าเรียกข้าว่าเสี่ยวชีอีก วิชาสวรรค์แปดเก้าของข้ายังมีข้อบกพร่องไม่น้อยเทียบกับวิชาหกสงสาวัตแล้วยังคงต้องปรับปรุงต่อไป วันนี้ข้าขอประกาศว่าห่วงเป็นผู้สืบทอดสายเลือดสูงสุดของข้า แต่พวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปข้ายังเปิดโอกาสให้พวกเจ้านั้นสามารถฆ่าเขาได้ แต่ข้ายอมให้แค่ผู้สูงศักดิ์มาสังหารเขา ขั้นไฟเทพเจ้าก็ยอมได้ลงมือกับเขาได้เต็มที่ข้าจะไม่ช่วยเขา แต่หากเป็นขั้นเทพสวรรค์ไม่รู้ฐานะแล้วก็ทำร้ายศิษย์ข้าขึ้นมาเช่นนั้นข้าจะไม่เกรงใจพังชะตาสำนักเจ้าปิดชีพศิษย์ของพวกเจ้าให้สิ้นซากไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวนี่ก็เท่ากับว่าการต่อสู้ของผู้น้อยชีเต้าหลินจะไม่ยุ่งแต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่รู้ฐานะเข้ามายุ่งเมื่อไหร่เขาจะเข้าไปยุ่งทันทีหลังจากนั้นข่าวก็แพร่สะพัดออกไปทุกที่ห่วงกายเป็นผู้สืบทอดของลานฝึกสูงสุดเจ้าสำนักชีประกาศบอกโลกล่าแล้ว นับแต่นี้ไปคนที่คิดปองร้ายเขาคงมีไม่มากแล้วกะมัง เจ้าพูดผิดแล้วต่อไปยังคงมีและคงเป็นพวกเฉาโฉดแบบเดิมนั่นแหละ คงไม่กล้าในที่แจ้งหรอกมั้งน่าจะต้องทำในที่ลับนั่นแหละ ห่วงชายหนุ่มคนหนึ่งทำให้เผ่าพันธุ์เทพเจ้าประสบหายนะ ผู้พิทักษ์บาดเจ็บสาหัส อัจฉริยะหนุ่มถูกสังหารช่างน่าอดสูเสียจริง หลังจากนั้นภาพก็ตัดสลับมาที่ซือหาวกับหยุนซีอีกครั้งหนึ่ง เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นอะไร อย่ากลับเมืองแห่งสวรรค์อีกเลยนะ ข้าขอร้อง เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าไม่เป็นอะไร เทพเจ้าชรากับเราเทพสวรรค์ดีกับข้ามาก พวกเขาต้องเข้าใจการกระทำของข้า อีกอย่าง ตอนนี้คนที่รวมเป็นหนึ่งกับหินบัญชาสวรรค์มีไม่มากแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นข้าสังหารเพิ่มอีกคนจะดีไหม อย่านะ ขอเพียงเจ้ายังมีชีวิตอยู่ และข้ายังมีกำลังวังชา เผ่าพันธุ์เทพเจ้าไม่กล้าบูมบามแน่ ไม่มีทางทำเกินกว่าเหตุแน่นอน ชีเต้าหลินให้สัญญา พอเห็นแบบนั้นทางด้านของยุนซีนั้นก็มองด้วยสายตาที่เศร้ามาก นางมีน้ำตาไหลออกมา เรื่องราวเลยเธอถึงขนาดนี้แล้ว สุดท้ายนางก็โบกมือลาและจากไปอย่างรวดเร็ว โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะ ชอบไม่ชอบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ